แต่ของสำนักไหนมันทันสมัยที่สุดนะมันสอดคล้องกับดิจิตอลใช่ไหม หืมทำไรเนี่ย แล้วนี่ทันสมัยแล้วเนี่ย ของใครแล้วของเพื่อนฉันเองเนี่ยแหละเนี่ย วันหน้าต้องเดี๋ยวเรากำลังให้เขาไปคิดใหม่วิจัยและพัฒนาไมโครโฟนหรือว่าเครื่องบันทึกเทปที่มีการคัดกรองสิ่งที่เป็นข้อเท็จจริงออก ไม่งั้นมันเพี้ยนไปหมดอะนะวันนี้